สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาอังกฤษเสริมของคุณครูยิตวันนี้นะคะ ภาษาอังกฤษเพื่อความเป็นเลิศ เราจะมาฝึกเรียนรู้อักษรภาษาอังกฤษหนึ่งตัว จะเป็นตัวอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นเราจะไปดูใบงานของเรา ใบงานของเราตัว H ก่อนที่เราจะไปฝึกเขียน เดี๋ยวเด็กๆมาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ สะกดตามคุณครูเลยค่ะ H A N D hand hand แปลว่ามือ คำต่อไปค่ะ H E N hen hen แปลว่าแม่ไก่ เมื่อเด็กๆฝึกอ่านกันไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกเขียน ทำไปพร้อมกันเลยนะคะ วิธีการเขียนตัว H เด็กๆลากเส้นจากข้างบนลงมาข้างล่างค่ะ เขียนคู่กันสองเส้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วแบ่งครึ่งตรงกลาง ตัวนี้เรียกว่าตัว H พิมพ์ใหญ่ เด็กๆเตรียมใบงานแล้วเขียนพร้อมคุณครูได้เลยค่ะ ต่อไปตัวข้างล่างคือตัว H พิมพ์เล็ก เด็กๆเขียนตามรอยประได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองขยับไปดูข้างล่างกันค่ะ คำที่หนึ่ง H A N D hand มือ เด็กๆเขียนตามรอยประ ทีนี้ข้างล่างให้เด็กๆเขียนครึ่งบรรทัด H A N D hand มือ ส่วนตรงนี้เด็กๆระบายสีได้เลยนะคะ ต่อไปข้างล่าง H A N hen แม่ไก่ H E N hen แม่ไก่ เด็กๆคัดเพิ่มอีกหนึ่งคำค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้เด็กๆระบายสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนด้านล่างเด็กๆเขียนชื่อ แล้วก็ชั้น แล้วอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับคาบเรียนภาษาอังกฤษวันนี้ เราได้คำศัพท์ไปสองคำ คือคำว่า hand มือ แล้วก็คำว่า hen แม่ไก่ สำหรับคาบเรียนนี้สวัสดีนะคะเด็กๆ กลับไปลองฝึกเขียนกันดูค่ะ